ครับ จะไปขนอะไรอย่างครับ
ให้ไปขนหลัว
หลัวให้ใคร
ให้อยู่เด็ก
ฮะ
ให้หมอนจีน
ให้พ่อ
คนหลวงให้หมอนจีน
ให้อยู่กิน
เร็ว ค่อยๆเดิน ระวังรถด้วย จะไปขนฟืน ให้หม่อนจีน ยาทวด ให้ยาทวด ดูสิ มีไหนอีกนะ
เนี่ยบางคนผมเข้าใจมันแก่ ไหนดีขันเบา ใจตึกในโลก โอ้ตายลูกไปแปดเท่า มันปอกมันเจ๊ออก เปิดเทียนแล้วก็เท่านะฮ้อนเหี่ยปี ฮ้อนนะ ต้องเปิดเทียนมันฮ้อนเหี่ยปี โอ้ยฮ้อนมันจะเสียแล้วเนาะ
นะ
โอ้เป็นเจ
หลบไปกัน
โอ้โหฮ้อน เดือนเก้า โอ้ยฮ้อนแน่
โอ้ยอันนี้ก็อันนี้ก็
อ้าว อ้าว ค่อยๆนะ ระวังรถนะ ดูรถด้วย มีไหม มีรถไหมครับ
ไป เออไปทั่วเหรอ เออ มันจะลงนะมันให้ลวดสมอพวกหมู มีป่าข้างแรกเลยแบบ อายุเก็บพนาที่โตค่ะ หาหาเออ หนีแล้ว
ไม้มันตก
เอาไม้ออก หมูเก็บมาให้กัน ยุบหมอนบานหนักนะครับ ไม่หรอก โจพูดโจพูด เก็บมาทั้งหมด อย่าไปเก็บให้มาทั้งหมดเลย โอเคเอาอีกอันนึง
ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ช่วยกันไอ้ช่วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกนี่ก่อนนะครับ
ไอ้จับไอ้จับ
คนเก่ง ไปอยู่กับหมอนจิตตรงนู้นก่อน
ห้องก่อน
ไปอยู่กับหมอนจิตตรงนู้นก่อน
มันเก็บไปแล้วจ้ะอัน
เก่งมาก
อืม เอาแม่เนี่ยเหี่ยวย้อยซะจ้ะ
ไอ้จับเอา
มันรู้ลูกมันรู้
ไอ้จับ
กวาดแล้วล่ะแล้วล่ะ
ไอ้จับท้อ
ไปกาดเมาอันเดียว
เอ้ยอะไรอ่ะ
เบาๆลูกเบาๆ หนูจะโดนใส่หมอนนะ
ไม่ใช่จ้าห้องแล้วมันเที่ยงเก็บ ห้องคน
ไป
เดี๋ยวเนี่ยเสียจ้า โหลดโหลด
เก็บมาเก็บมา
พ่อดู หาคนดังแล้ว
โอ้อะไรน่ะ อ๋อเดี๋ยวลูกไปไป
ไป
อ่ะลูกมาเก็บอันนี้
ไปเก็บที่ตกนู่น
แม่ไม่ไม่เจ็บ
อายุออกไปเก็บนู่นพอดีเอานี่เอง กูโจพูด ไปเอารถเข็นไปคืนล่าสุดก่อน
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ
ระวังระวัง ไปยืนดูปุ้นพอเรารับมืออยู่ปุ้น มาเอาค้อนปอนทางกัน มันฮัก มันนัก